มาต่อที่รีวิว Thor คลิปสุดท้ายครับ ก็คือคอนเทนต์ Woc นะ เออ จี วี จี ก็ลองมาแล้วนะครับ หกหก ก็ลองมาแล้ว ลงดันก็ลองมาแล้ว เหลืออันเนี้ยแหละครับ อันสุดท้ายที่ Thor ยังไม่ได้ลองนะครับ แต่วันนี้ถือว่าเจอกิวกลางๆนะครับ ถ้าเจอกิวใหญ่ๆอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ลองดูแล้วกันว่า เออ damage มันพอจะไปได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นสาย damage ตรงๆนะครับ แต่ว่าอาจจะใส่ของ sup บ้างนิดหน่อยนะฮะ เพื่อให้มันตายยากขึ้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยววิ่งไปที่จุดลานบอสก่อนเลยนะครับ นี่มาแล้วครับ ห้า สี่ สาม สอง กดชาร์จเข้าไปฮะ ปึ๊บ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  นี่ นี่ มาแล้วครับ เดินตามร้านขายรองเท้านะครับ ไปแล้วฮะ มาต่อครับ เตรียมบุกบ้านมันต่อเลยนะครับ เปิดเข้าไป เปิดวง ปั๊บ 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 มันเห็นนะ มันยิงค้อนติดตามมานะเพื่อนๆ เห็นไหมสายฟ้ารอบๆตัว มันยิงจิ้ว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 ไวมากนะครับ โอ้โห ยังไงเนี่ย เราโดนจะตายห่าไหมเนี่ย โอ้โห โดนลุมนะครับ โดนลุม แต่ยังดีที่พีทเฟดทันครับ รอดตายไปนะครับ อ่ะ ก็ฮิวสิครับ จะรออะไร ขอตั้งหลักแป๊บนึงนะ สดไปนะครับ ดีนะถ้าเกิดพีทไม่เฟดนี่ทอตายห่าแน่นอนนะครับ อ่ะโอเค ฮิวเลือดเต็มนะครับ เออ ไม่ต้องพึ่งใครมากครับ พึ่งตัวเองนะครับ ฮิวไปนะฮะ เราวิ่งไปต่อครับ ได้รับเฟดมาแล้ว ยังไงครับ เตรียมปล่อยท่าไม้ตายครับ ห้า สี่ สาม สอง พาเปี้ยง เรียบร้อยครับ ได้กองหนึ่ง ไม่รู้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปนับทีหลังนะครับ อ่า ตอนนี้เราเหมือนเราครอบครองปรปักษ์แล้วนะฮะ อยู่ครบสิบวงแล้ว <laughs> งูอยู่ครบสิบวงนะครับ รู้สึกว่ากิวซันงูเยอะนะครับ เออ เรียบร้อยนะครับ ครอบครองปรปักษ์แล้ว รู้สึกว่าตรงนี้ น่าจะไม่มีใครออกเลยนะ อืม ยิงยิงไปก็ไม่รู้ได้กี่ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันบ้างดีกว่านะครับ ปล่อยให้เพื่อนๆตรงนี้เขาครอบครองปรปักษ์กันไปนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า โอ้โห damage แม่งแรงจริงว่ะ ถ้ามีพีทเฟดให้น่ารักน่ารักอย่างนี้นะ โอ้โห แบบ โอ้ย ไม่ตายนะครับ เป็นอมตะตลอดนะฮะ มันเป็น feel เหมือนแอดเข้าไประเบิดเลยเพื่อนๆ แต่ว่าวงมันกว้างกว่านะครับ คือถ้าเกิดใครทำสายแฟร์มาสูงสูงของสูงสูง damage แน่นๆ ออฟแน่นๆนะ ข้อได้เปรียบของ Thor คือวงมันจะใหญ่กว่าแอดนะครับ อ่า ส่วนเรื่องของ damage อะให้เราไปพึ่งของไปพึ่งแฟร์เอา ตรงกลางก็ ไม่มีใครเลยเพื่อนๆ อยากจะลองให้มันสนุกกว่านี้นะ แต่ว่า เอ่อมันไม่มีใครมาจริงๆครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปทางด้านขวาต่อเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้มีเจตนามาแกล้งหรืออะไรนะ แต่เกมมันจับคู่ให้มาแบบนี้จริงๆครับ แค่อยากจะลอง รีวิว Thor นะครับ ให้ครบทุกคอนเทนต์นะฮะ จะได้รู้ว่า เอ้ย มัน มันสมควรเล่นไหม แต่ถ้าเกิดมุมมองสนะสันมองว่ามันได้เปรียบที่ขนาดของวงใช่ป่ะ ที่มันกว้างมากๆ คือ สิบสอง เมตร บวกกับแว่นนักบินอีกประมาณเกือบๆสามเมตรอะ รวมเป็น สิบห้า เมตรอะเพื่อนๆ คือมันกว้างมากนะครับ แล้วถ้าเกิดเราใส่ของคือแม็กอะ อย่างของซันอะแฟร์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ถือว่าของ แน่นอยู่นะครับ จะพูดว่าไม่แน่นก็ไม่ได้นะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็ test มาได้แค่นี้นะครับ ค่าไปได้เท่าไหร่ตอนช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงท้ายไม่เล่นเลยนะครับ ค่าได้ไป สิบห้า นะครับ ก็ถือว่า damage หวือหวาเอาเรื่องอยู่นะ ยังไงก็ลองไปเล่นดูแล้วกันกับอาชีพ Thor นะ